เฮ้ย ลบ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 
ไปยัง วันไปยัง
ไปแล้วไม่อย่าเพิ่งลงมาอย่าเพิ่งลงมาอย่าเพิ่งมา มึงอยากไปใช่ไหมอ่ะมึงไปเลย เชี่ยเห็นปืนไหม ก้มลงไปก่อนสิ
มันไปยัง
เฮ้ย ลบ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 
ไปยัง วันไปยัง
ไปแล้วไม่อย่าเพิ่งลงมาอย่าเพิ่งลงมาอย่าเพิ่งมา เฮ้ย ลบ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 
ไปยัง วันไปยัง
ไปแล้ว
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม